เอาพบกัน EP 2พี่น้องผมว่างหันคลิปเชียบตัดไปอยาว่าบ้าวมีนะครับเรื่องประเพณีแตกบ้านแตกเมืองอยาว่าบ้าวมีตอบเพราะว่าเมื่อไปตัด เมื่อไปกดไอ้นี่มันก็เลยตัดไปแต่ว่าอย่าว่ากันพอขาวมาเหตุการณ์สำคัญแบบนี้นี่เฮาพลาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อกัน EP 2เลยทีเดียวเชียวละ ว่าเพิ่นสิเว้าแนวใดให้เฮาไปจังไดเขาจังไดออกจังไดเพราะว่าด้วยบรรยากาศอยู่ตอนนี้นี่คืออยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศคืออยู่ทงอยู่ทา อยู่หน้าอยู่ไห้ เอาเฮาเบิ่งกันบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง
ไม่เอา
เอาบ่าวเกาหลีบ่าวเกาหลีก็มาบ่
สวัสดีครับมา
ครับผมครับผม
มาร่วมน้ำเพิ่นมาเนี่ย
โอ้
มาตามเดียวครับเขาก็เห็นเนี่ย
โอ้
ครับ
เขาก็เห็นคือกันว่าซั่นพี่น้องทางพี่เพิ่นอิ่มแล้วบ่ทางพี่ เดี๋ยวเบิ่งทางพี่ก่อนทางพี่เพิ่นอิ่มยัง อีพ่ออีแม่เพิ่นอิ่มแล้ววงทางนี้
ก็เลยเดี๋ยวซักชวนกันมาหาหมองซุ่มหมองเย็นค่ะเลยมาอยู่ปี จักวางจักข้าวว่าสั่นซ้ำพ่อหมองซุ่มหมองเย็นค่ะน้อย
โอ้ เอานี่พ่อขาวมาเอิ่นเป็นประเพณี มันมาเอิ้น
เย็นแล้วบอกค่ะ เย็นแล้วเย็น เย็นแล้วเย็นแล้วบาดนี้ เดี๋ยวนี้พ่อตามาเอิ้นลูกเอิ้นหลานไปอยู่หมองมันซุ่มมันเย็นหมองมันหางมันมีหมองอุดมสมบูรณ์บ่
นั่งตั้งวงหัวหน้า
เอาบอกกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าซั่น เอา EP 2พี่น้องเบิ่งต้องเบิ่งให้จบเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเฮาต้องเบิ่งให้จบ ท้ายก็ต้องท้ายให้จบคือกันคันบ่จบบ่ได้ เอาจังไดต่อล่ะคุณพ่อ โอ้อันเอาขวดนั้นเอาเสียงไว้ซะเป็นหยัง มันติดลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์ขวดเหล้าขวดเบียร์ แม่นครับแม่นแม่น นี่ครับกินได้นี่
บ้านข่อยน้อยเมือง
ได้หยังกินล่ะครับวงนี่
ลูกหลานก็สิมีเมียเฮียน
โอ้โห
ทอดเนื้อค่ะ
ใส่ครับมันแซ่บว่าทอดเนื้อ
อันโรคโควิดว่ามาใกล้ก็สิเมียดอกละบาดนี่ทอดเนื้อแห้ง
ทอดเนื้อแห้งเนาะครับเนาะมา
กับเมียดอกบาดนี่
ครับพี่น้องผมสวัสดีครับ EP 2 EP ว่างหันมือหลงไปกดปุ่มอีหยังบ่พี่น้องมันเลยตัดไปตัดไปซื่อๆอยากให้เบิ่งตอนพักกันเขาเมื่อในบ้านคนแตกบึ้ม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 เขาเมื่อในบ้านน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวว่าเอาไปทางคุณเด้บ่ยอมบ่ทาง
ครับ ไปแล้วพี่น้องมันก็เอิ้นกันทางคุณแล้ว
ลูกเอาก็เปลือกหา
เจ๊บ้าเกาหลีอิ่มไปยังนี่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ทำยังครับ มาก็จะลง
ครับครับ น้องก้อยบ่ย่านตัวโควิดก็ได้
ย่านอยู่จ้าแต่ว่ากะต้องเฮ็ด
กะหลอนตลอดเวลาเนาะครับเนาะ เป็นวิตกอยู่กังวลตลอดย่านโควิดมาเรียนตั้งกี่โมงใส่
ร้านละจ้า
พุ่นล่ะครับพอผ้าขาวเฮาก็ได้อยู่ทางพุ่นล่ะ กกขามกกนี่ก็เจ้าว่า อายุหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออายุหลายคักแล้วคือกันเด้อพี่น้อง อายุ พอได้มาห่มมาสนเนาะพี่น้องเนาะพอได้มาสนอยู่ห่มอยู่ทา อีหยังล่ะคุณครู
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดโลงทาน
ข้าวโพดโรงท่าน มันแม่นบ่ล่ะเห็นแต่เก่าพ่อใหญ่นี่เราขายนะ
แตกบ้านมีหอนโลงทาน
เอาพี่น้องอยู่กันเรื่อยๆเป็นตะอยู่ตะเบิงจังน้อยบอกคุณแม่จังสิได้เข้าเมื่อบานนี่ จังน้อยบอกครับ
ค่ะจังน้อยเดี๋ยวนี้มีแต่ปลาขาวมาเอิ้นแล้ว
ฮะ
มาเอิ้นว่าไป ย้ายกลับเพื่อนไปอยู่หมองซุ่มหมองเงียนหมอง อยู่ดีมีแห้งหมองอุดมสมบูรณ์บ่อึดบ่อยากคนหมองบ่มีโรคมีภัยพร้อมปลอดภัยสำหรับลูกสำหรับหลานมาเอิ้นพ่อเมียผู้
ครับผมเชื่อว่า คนหลายๆภาคนี่สิบ่ฮู้ว่ามีประเพณีนี้เด้
ค่ะ มันก็ท่วมแต่มื้อละเดือน5ขึ้นกำลังกระตรงกับวันอังคารพร้อมก็ต้องมีประเภทนี้เฮ็ดแบบนี้ทุกปีแตกบ้านแตกเมืองทุกปีค่ะ
ครับ
มันเป็นภาพที่มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ
ครับผมบ้าวมีกะนี่ล่ะเทแรก เกิดมาอายุขนาดนี้ก็นี่ล่ะเทแรกพี่น้องที่ไอ้นี่
พากันล่วงขอไปวัดไปรดน้ำมนต์ สุขหัวสุขคนเด้อ
เป็นรถน้ำมนต์ทุกคู่ทุกคน ยังเฝ้าเมียพ่อขาวคนเมียเราบ่เย็นนี่พ่อขาวคนนั่งอยู่พุ่นบ่แม่นบ่ครับ
ขาวกินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นแล้ว
พ่อใหญ่ขาวกินข้าวกินน้ำอยู่อย่าเฝ้าพี่น้อง เฝ้าเด้อถ้าพ่อใหญ่ขาวก่อนว่าซั่นพ่อใหญ่ขาวเรากินข้าวกินน้ำอยู่ มากินข้าวง่ายนอกบ้านตัวนี้นะ ครับครับวงนี้แกงผักขี้เหล็กก็มี ตำบักทั่วจัวจัวอยู่พี่ก็มีพี่น้องเลย กินอีหลีนี่แม่นว่า บ่แม่นกินแล้วคายออกนะพี่น้องเด้อ ว่าแม่นกินแล้วคายออก ใส่ของเขามาจำโอ้ยเขาก็เบิดพี่น้องเลย
บ่เบิดดิเพิ่นเอามาจกมา
จงมาจักคำเนี่ยนะ ลองกินตำบักทั่วเบิ่งผู้ใดตำบักทั่วล่ะนี่
นี่
กินน้ำแน่พี่น้อง
ยังใคร บ่มีอันนี้เลย
ว่าพี่น้องอยู่ยากกินตามยาก ใช้ตำบักหุ่งมึงนี่บ่
มาอยู่บ้านไม่ใช่มาอยู่บ้านไม่อยู่สุ่มกินเย็น
กินนี่บ่
อบอุ่นอยู่ดอกมาอยู่บ้านไม่ก็ได้ มันก็มาก็มี
อย่างได้ก็กินเนาะ
เบิดบ้านเบิดเมียงเนาะมันก็มาว่าท่านกัน
จบคำนี้ครับอีสานบ้านไข่หนุ่ยก่อนพี่น้อง
คนปลาแซ่บ
ต้มปลาแซ่บๆดิ
ๆคน
กินปลานี่
คุณแม่ฝีมือคุณมันเลยนะ
เพิ่นฮอกก็มาก็มีพี่น้อง มันบ่ได้เข้าเมืองง่ายดอกแนวนี่ EP 2เนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ตำก็ตำอยู่พี่น้องเดี๋ยวท่านอยู่ท่านอยู่ เอาเกลือบอกหัวบอกหุ้งมาตำเป็นตาแซ่บคักแท้บาดนี้พี่น้อง
คือสิตายนะ เปิ้นน้องเปิ้นเอาไปให้อัน ยายทีเนี่ยไป ไป ไปนั่นเห็นบ่ยายทีนั่งอยู่แก้วกับไผ มานี่มานี่
เอาคือกู้แล้วทางนั้น เอาคุณพ่อก็มาคุณพ่อก็มาเหรอคุณพ่อ มันได้เขาเมียแล้วครับเนาะเริ่มกู้ศาสตร์กู้เสียแล้วพี่น้องผม เริ่มกู้เสียกู้ศาสตร์กันแล้ว ควักขาผมบ่ท่านลูก ทางพุ่นปูแล้วพี่น้องผมด้วยความชุ่มเย็นพ่อขาวก็อยู่พุ่น พ่อขาวว่าท่านผ้าเมีย
โอ้ยกินด้วยกินด้วย กินด้วย โอ้ยร้อนร้อนร้อนอาจับดูก่อนร้อนไหม
EP2 พี่น้องผมคันบ่เห็นตอนเขาเมียไล่เขาเมียนำก็บ่แม่นล่ะ ต้องเห็นตอนเขาเมื่อนำเนาะพี่น้องเนาะ ชุมนุมชุมชนอยู่บ้านนอกบ้านหน้าเฮาบ่ต้องย้านดอกโควิด บ่มีผู้ใดไปไสมาไสพี่น้องแต่กะนั้นเฮาก็ยังใส่ แมสกันเปื้อนอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ยังใส่แมสกันเปื้อนอยู่ดี คือเห็นอยู่พุ่นว่าหันก็มาฮอดพี่แล้วครับผม
หมู่หลายเนาะ
ครับผมพี่น้องเฮาหลาย
แม่น กินหั่นเลยเพิ่นเอิ้นมากินนี่กินนี่เอิ้นมากินหั่น
ขอบคุณครับข้าวโพดหวานๆพี่น้อง ข้าวโพดหวานๆ คันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วชุ่มเย็นเย็นแล้วว่าทางนี้ครับผม เย็นไปทางนี้อิ่มแล้ว ว้าวคอนโด อันนี้เทิงหน้าหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นเทิงหน้าหน่อย คอนโดบ่ครับ เป็นคอนโดว่าซั่น
ฝาอยู่ไหนฝาน่ะ ฝาอยู่ไหนฝาน่ะ ฝามัน ฝาอยู่ไหนฝาน่ะ ผู้ใหญ่บ้านฝาอยู่ไหน
ปลาอยู่ไสครับ
ไม่มีถือมาโอ้ยตายได้วันคุณ คนเนี่ย
ผมขอตะบะเอียงนี่คุณพ่อผู้ใหญ่ครับ
เอาแม่เอาแม่แม่แม่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อผู้ใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ
กินปลาเจียงแม่ยังสิครับ
ครับผม ได้ไปเจียงผมว่ามีบ่ทันได้กินข้าวโอ้ยกลับบ้านกลับซองแล้วพี่น้องเพราะผ้าขาวผ้าเมื่อล่ะ
บัวตาแก่
กู้ศาสตร์กู้บ้านกันแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ยน่าสิยักเทียงนี่เนาะจังเขาเมีย แตกบ้านแตกเมืองพี่น้องผม พิธีแตกบ้านแตกเมืองเป็นแนวนี้แหละ ไล่โควิดได้บ่เนาะพิธีแตกบ้านแตกเมืองเฮานี่
ได้บ่มาไล่เฮาได้ปัดเป่าออกเบิดละค่ะ
แนวบ่ดีปัดเป่าออกเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องโควิดก็อย่าให้มาใกล้เด้อที่นี่ โควิดมาใกล้บ่ได้เด้ถือไทพี่ไทน้องไล่หนีจากเบิดแล้วเด้
บ่ให้เมียนำเด้อโควิด
ครับเอาโควิดทิ่มไว้เงาขาม โควิดเอาทิ่มไว้เงาขามเนาะพี่น้องเนาะ พูดน่ะผู้สาวหาบตาพี่น้อง ต่ออแต่แอะอยู่ผู้ใดก็ได้ เอา เริ่มเข้าเมื่อแล้วพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับผู้เมื่อกับเมื่อผู้ บ่ทันเมื่อกับบ่ทันเมื่อ ไปเฉงกับไอ้นี่เพิ่นอนุโมทนาให้มากินบ่ทันได้ยะนี่ คุณเป็นสายเมื่อพี่น้องเป็นสายเป็นไดเมื่อ โอ้ย ประเภทนี้แบบนี้ว่ามีเว้าเสือเกิดมาเขาก็พ้อครั้งแรกพี่น้อง เขาก็พ้อครั้งแรกในชีวิตเนาะครับเนาะ เขาก็พ้อครั้งแรกในชีวิต ซุ่มกินอยู่กับบ่ทันลุกแล้วเนาะครับเนาะเฮาก็มาบ่ทันอิ่มบ่ทันชุ่มเย็นเฮาก็บ่ทันเข้าเมื่อละ มันเป็นธรรมชาติ
ลุงก็มาก็สิกิน
ครับผมคือกันครับวงนั้นเพิ่นก็บ่ทันเมื่อ วงนั้นก็บ่ทันเมื่อคือกันเพิ่นว่าเพิ่นกินอยู่ <coughs> ด้วยความชุ่มเย็นบ่ทันอิ่มทันเต็มบ่ทันเย็นทันใดเฮาก็บ่ทันเมื่อเนาะครับเนาะแม่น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  แดดก็สิอยากไล่จักหน่อยพี่น้องแดดก็สิอยากไล่จักหน่อย ผู้คนก็เริ่มทยอยเมื่อคำว่าทยอยเมื่อก็บ่เบิดคู่วงนี่พี่น้องวงใดเพิ่นบ่ทันแล้ว วงใดเพิ่นบ่ทันแล้วเพิ่นก็บ่เมื่อ วงใดเพิ่นบ่ทันแล้วเพิ่นก็บ่ทันเมื่อ วงใดเพิ่นแล้วไก่เพิ่นเมื่อ พ่อตาปลาขาวมาเอิ้นแล้ว เอา เมื่อแล้วสาดเสือเท่าก็ได้พี่น้อง แล้วแล้วกลับแล้ววงบ่ทันแล้วเพิ่นบ่ทันเมื่อเด้อครับเด้อ วงใดแล้วจังเมื่อวงใดบ่ทันแล้วเฮาก็บ่เมื่อล่ะพี่น้องผม ลังลายลายเมียพี่น้องเลย ลังลายลายเมื่อแล้วประเพณีแตกบ้านพี่น้องผม ค่ำหนึ่งเดือนหาวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อให้จำไว้กันครบรอบมายามใดก็มาเฮ็ดยามนั่นล่ะเพิ่นว่า ไล่โรคไล่ภัยไล่โควิด ไล่โควิดก็ได้เด้ล่ะผู้เยาว์ผู้แก่ผู้ใหญ่เพิ่นว่า กินข้าวนำกันพี่น้อง แตกบ้านแล้วบ่าวมีค่าทายบ่มีโอกาสได้กินเลย พี่น้องผม เขาเจ้าเรากินเบิดนี่จาก
ลองเก็บมาตั้งน้ำให้แม่นะ นี่เหมือนได้บาม น้ำมีอะไรไม่น้ำนะ
อืม
พี่จิ้มมาไหลกินเย็น ไปกินเบิร์ดอยู่บน
ปนพี่น้อง
ปานนี้ไม่ได้กินเด้อเขา ไม่เห็นแนวกิน
ช่วงนี้มันตุนอาหาร รู้สึกว่าไม่ใช่หลักก็ซื้อไข่มาไว้แพ็คหนึ่งด้วยกัน ตุน
หาเก็บผักขี้เหล็กแต่ละต้มให้แกง
โควิด
ย่องยานางให้นี่ล่ะบ่กล้าย่องยานางเองหรอกครับ เห็นคนย่องบ่ได้
ตำเอาตัวเฮ้ยให้
กินบ่ได้
ใส่กรอกเอา
ครับ คันเห็นคนเอามือย่องย่องมันกินบ่ได้นะ
ตำเอาไปกอง
ตำเอาดินี่ ตำเอาก็ได้ ตำนี่นี่ ตำใส่ข้าวเบียร์มันยังแหลกง่าย
เหรอ
แต่ว่าบ่อยากยองเนาะ
ตำแล้วแหลกง่ายค่ะ ตำใส่ข้าวเบียร์ บ่ได้ยองเลย เอาตัวจังได๋ บ่ได้ยองอีหลี
แม่นบ่หมึก
รู้สึกว่ากินดีเลย
สังเกตมือโลด คันมือแลนั่นยองยานาง
แม่น
แม่นบ่เมือกว่าซั่นบ่ติด
แม่นแล้ว สังเกตมือ
เอาเขามากินคำใหญ่ๆ เอากินไหนๆก็ได้กินแล้ว กินให้มันอิ่มก่อนเข้าไปเลยพี่น้อง ทางพี่ทางน้องเฮาก็ออกเมือเบิดแล้ว เหลืออยู่นี่บ่จักวงเด้อพี่น้องเด้อ ดังที่เห็นกัน เหลืออยู่นี่บ่จักวง นี่แหละครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ่มีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ เกิดมาทีแรกในชีวิตเฮาก็พ้อประเพณีแตกบ้านแตกเมืองพี่น้องผม 1 ค่ำเดือน 5 ตรงกับวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อครับ ครบรอบมาแบบนี้คู่ปีก็สิเฮ็ดประเพณีกันคู่ปีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้คนรุ่นใหม่รุ่นหลังเนาะพี่น้องเนาะ 20 ปี 10 ปีแล้วพะนะพี่น้องผม เฮาก็เฮ็ดบ่ามีก็เหยียบตื่นบ่ทัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากติด ฝากตาม ฝากชม ฝากไลค์ ฝากแชร์ทั้งสอง EP นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ปีนั้นเพิ่นก็แตกอยู่ดิ
ปี 58
58 หรือ 60
58 บ่
58 เฮายังอันนี้ไว้อยู่
แตกอยู่ดิ
แตกบ้าน ปี 58 มาอยู่นี่ ปีก่อนก่อนนั่นจังไปหน้ามี